สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านผมได้มาเมื่อวานนี้ครับท่านเหรียญนี้นะครับได้มาสดๆร้อนๆตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ไม่ได้เลยครับสำหรับปีพศนี้ครับท่าน หายังไงก็ไม่เจอครับทั้งทั้งที่น้องสาวผมก็เอามา ให้ผมเยอะ ไม่ถึงกับเยอะหรอกครับประมาณสิบแปดเหรียญครับวันนี้นะครับแต่ไม่เจอปีพศนี้เลยครับท่านผมก็ยังงงอยู่มันเกิดไปได้ยังไงครับ ทั้งทั้งที่เหรียญนี้ไม่ใช่ผลิตน้อยเท่าไหร่นะครับท่านแต่ราคาสูงทีเดียวนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับถ้าท่านเห็นแบบนี้แล้วเก็บนะครับท่านถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับทุกพศเก็บไว้เลยครับถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับท่านผมขอแนะนำง่ายๆเลยครับ ส่วนพระเศียรใหญ่นั้นเอาที่ผลิตน้อยที่สุดก่อนนะครับท่านตอนที่ผมบอกไปก็แทบจะทุกพศแล้วครับท่าน ผมจะ ลองเอาเหรียญพระเศียรใหญ่ทุกพศครับมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูและได้ชมด้วยนะครับท่านจะได้รู้ว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่อันไหนน่าเก็บอันไหนไม่น่าเก็บ หรือว่าจะเก็บหมดก็ได้ครับสำหรับผมเก็บหมดทุกพศครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ยกเลิกการใช้เหรียญรอเก้าแล้วแล้วก็ เมื่อนั้นแหละครับราคาที่ว่าไม่มีราคาอะไรเลยนั่นแหละมันจะพุ่งขึ้นเท่าตัวทันทีเลยครับท่าน จากที่มีค่าแค่หน้าเหรียญปกติธรรมดาครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่นะครับปกติธรรมดาหน้าเหรียญก็คือสิบบาทนั่นแค่นั้นแหละครับท่าน มันจะกลายเป็นว่า พุ่งขึ้นทันทีครับสามเท่าสี่เท่าอะไรประมาณนั้นแหละครับท่านเคยมีมาแล้วนะครับไม่ใช่ไม่มีครับอย่างคิดดูสิครับ ท่านจำได้ไหมเหรียญตาคุด ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทุกวันนี้ตกที่เหรียญละเท่าไหร่ครับท่านคิดดูเองแล้วกันนะครับท่านมีคนรับซื้อเยอะแยะไปหมดใน Facebook นะครับ แต่อยู่ที่ว่าพี่ๆเพื่อนน้องท่านจะเข้าไปดูไหมใน Facebook ในกลุ่มต่างๆนะครับท่าน กลุ่มต่างๆที่เขาตั้งกลุ่ม เหรียญกระสาบขึ้นมานี่แหละครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านเข้าไปดูในนั้นครับ อย่าไปขายที่ ช่อง YouTube เด็ดขาดผมรับรองได้เลยว่าช่อง YouTube ไม่มีใครรับซื้อจริงครับรับซื้อจริงก็มีแต่เหรียญ พระเศียรกลับพระเศียรตรงเหรียญตลก เหรียญเนื้อกงเนื้อเกินอะไรประมาณนั้นแหละครับ ราคาให้สูงเกินไปครับมีอย่างที่ไหนครับ พระเศียรกลับตก สองพัน มั่ง สามพัน มั่ง สี่พัน มั่งอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน ในแต่ละช่องในช่องนะครับท่านแต่สำหรับผมบอกตามตรงเลยว่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับท่าน ผมมาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านได้เก็บ มันเป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งนะครับท่าน ที่เราได้เก็บสะสมเหรียญและอีกอย่างหนึ่งคือหวังเก็งกำไรในวันข้างหน้า ที่สำคัญครับคือเป็นการออมอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับเหรียญนะครับท่านถ้าเราออมเยอะจริงๆครับใส่กระปุกไว้เยอะๆนี่ครับพูดตามตามตรงเลยครับท่าน ได้เยอะนะครับเป็นหมื่นเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นเหรียญสิบบาทล้วนๆนะครับท่านทำเป็นเล่นไปนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยเป็นประเทศไทยครับอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่าน สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ถ้าต่ำลงมาจากห้าสิบล้านเหรียญลงมาถึง หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ย ราคาสูงขึ้นพศครับท่านในระดับยูนซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบห้าบาทถึงสี่สิบห้าบาทเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับสำหรับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับ